ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร โอ้เป็นจังไดครับได้หยังมาแน่เนี่ยนี่
โอ้หลายดิ
ตื่นแต่เช้าเถอะ พูดนะ
ลาบ
ลาบหยังครับ
ลาบหมู
โอ
องุ่น
้ ลาบหมูครับไอ้
ผลไม้
องุ่น ผลไม้ครับพี่ผมก็ได้ไอ้
ปิ้ง
ได้ปิ้งตัวนะปิ้งไก่ปิ้งหยัง พี่มาทักทายน้องอนงครับ เมื่อนี้พาบ่าวอุดรมากินข้าวเช้ากับอนงก่อนไปโรงเรียน นี่ มาเบิงไอ้ ปีน่ะ โครงการพ่อกรเลย เฮ็ดหัวให้อนงกันน้ำถมดินครับ โอ้ ห่าน ห่าน โอ้น่ะ มันเป็นหยังล่ะเนี่ย ฮะ นี่ครับมาชม ผลงานพ่อกร โอ้ เทคาน
เออนี่ขี้ฝุ่นยังเห่าเลย
บ่สบายดี
สบายดี
นี่เมื่อนี้น้องนงจะไปโรงเรียนแต่เช้าครับ ย่านเพิ่นบ่ได้กินข้าวก็เลย ซื้อกับข้าวมาสู่เพิ่นกิน เอาไปจัดทางนอกพุ่นล่ะนงมีแต่ของไอ้ แห้ง
ของแห้งทั้งหมด
เออของแห้งทั้งเบิดบ่ได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวส่วนน้องคำเวียเรียบร้อย มากินข้าวกับอนง
จากซอยสมิงครับ
มื้อนี้จะ กลับอุดรคือกันบ่ครับมื้อนี้
แม่น
กินข้าวเช้าแซ่บๆซะก่อนครับน้องอนง มีหยังแน่ล่ะครับโอ้หลายอย่างครับเนาะ
หลายอย่างเลย
พุ่นน่ะ ลาบหยังนี่
ลาบหมาโอ้ลาบหมู
<laughs> โอ้ยบ่กินน้ำเด้อลาบหมา ตื่นเต้นเด้ดิ เห็นน้องอนงคนสวยแล้วตื่นเต้นเว้าถือเว้าผิดเลยครับพุ่นน่ะปิ้งก็มีทุกรูปแบบเลย
มีทุกอย่างเลย
ปิ้งตับปิ้งหมู ทอดหมู ปิ้งไก่ โอ้ย
เนาะไปนี่เนาะ
เอาโลด เอาถ้วยใส่มีไอ้หยังก็ที่อนงมักน่ะไอ้
นี่เด้
เอออันนั้นน่ะไอ้ไข่พะโล้
มักพะโล้
อนงมักไข่พะโล้
อ๋อ
โอ้
หายเข้าไปเลย
สบายดีน้องคำ
สบายดี
โอ้ไปโรงเรียนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะปั้นข้าวแล้วบ่
ยัง
เออมาปั้นข้าวน้ำอนงนี่ซะก่อนมามา
ส่วนนักเรียนเด้
ก่อนไปโรงเรียนครับโอ้ยงามครับ
จาง
จาน โอ้จานมาแบ่งข้าว
ไปแบ่งข้าวครับ มันยังถึง ถึงกัน
คือได้อันนี้มันปูนั่งดีแท้วะ
อืมนิ่มดีเนาะ
นิ่มดีเลย
คล้ายๆเป็นที่นอนบ่แม่นบ่นอน แม่นแม่นที่นอนบ่
นั่งก็ได้นอนก็ได้
บ่ นอนอยู่
เออ
อ่ะอ่ะกินบ่เบิดอย่าเมื่อเด้อ
หาน้องคำส่วนนะ
มากินข้าวนำกันเด้อ
คำส่วนอนงส่วนแน่อนง
มาเด้อมากินข้าวนำกัน อะไร
ครับผมมาทำเวลาเด้ครับนี่น้องๆเพิ่นก็จะได้ไปโรงเรียน
เออ
ย่านเพิ่นหิวข้าวพุ้นน่ะ พี่แสบบ่าวอุดรเพิ่นก่อนเพิ่นจะเดินทางกลับมื้อนี้เพิ่นก็จะ
อ้ายก็สิเมื่อคือกัน
ก็เมื่อคือกันเพิ่นยังมาแต่ไกลมาจากเซโปนพุ่นเนาะเมื่อวานเนาะ
เออมันก็สิ
ขับรถมาจากเซโปนไปงานแต่ง
ไปงานดองเขาเจ้า
ไปไปได้งานดองไอ้ สาวเซโปนสาวเผ่าบูเนาะ
เอ้าเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าจัดสองมื้อเดะ
บ่ มื้อใด
ต้องจัดเรือน
มื้อวานที่จั่งใด
จัดเรือนเจ้าสาวแล้วล่ะ มื้อรุ่นมาไปจัดเรือนเจ้าบ่าวอีก
ที่ว่าไปส่งเจ้าสาวน่ะบ่
เออไปจัดไปจัดอยู่พุ่นอีกไหม
น่ะ ก็แบบเดียวกันเลยกับเฮ็ดจั่งซี้เลย
อันเดียวกันเลย
น่ะ โอ
เออเป็นสองมื้อเลยเดะนี่
้ ว่าเสียดายเด้ซั่นผมมาก่อน
เออ
อาจจะได้ถ่ายสาวไอ้
สองมื้อเลย
นี่เลย
ไปจัดอยู่เรือนเจ้าบ่าวแฮ่งใหญ่กว่านั้นอีกหลาย
คนหลายบ่ ผู้สาวหลายอยู่บ่
โอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าแล้วหลาย
บ่ บ่ผู้สาวชุดน่ะไปอยู่บ่พวกหมู่เพิ่นผู้ชุดที่เจ้าหมู่เจ้าสาวน่ะ
เออไปเขาเจ้าไปส่งกันเด้
อ๋อ ประเพณีคนละแบบนี่แหละครับมาหลายหม้องก็ได้เห็นหลายแบบแต่ว่าฝั่งนี่เป็นได้
หากิน
ฟังเอาปั้นเอาเด้ออนงน้องคำบ่ต้องเกรงใจเด้อ
กินกินกิน
ฝั่งนี่ก็อัศพรก็เป็นฝั่งผู้ไทย
เออ
ถ้าไปเซโปนก็ได้พ้อสาวชนเผ่า
ลาบหมูด้วยนะ
สาวลาวเทิง
ยับมา ยับมาเนาะ
พักเราไม่ได้ล้างบ่
เออผัก
เจ้ามักอยู่บ่
ไม่ได้ล้างบ่
บ่บ่ได้ล้าง
เอากระดาษมาเนี่ยไอ้
ฮะ
ยกกระดาษมา
นี่ อิ่มแล้วบ่ข้าว
อิ่มแล้ว
อืมนะครับ
เจ้ากินแล้ว
อิ่มข้าวแล้วครับ
ถูกทำโทษเด้อ
นักเรียนอยู่นี่นี่ถ้าแม่นไอ้ ถ้าแม่นไปสายนี่ครูมีวิธีเฮ็ดทำโทษจั่งใดอนง
ฮ้องเพลง
ร้องเพลง
ฮ้องเพลงเต้น
โอ้ย คือดีเต้นนำโอ้ยเป็นแต่ไปสายดูๆแท้นี่นะ
อยากอายหมู่นะ
อยากอายหมู่ติ อืม
ฮ้องบัดหนึ่งยันเขาแล่นหมดออก
เป็นไดหวานดีบ่องุ่น
แม่น
อืม ครับผมอ่าน้องๆเพิ่นก็ได้เวลาแล้ว ไปโรงเรียน เอาขอบใจเด้อน้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เอาบ๊ายบาย เออครับผม อืม
ก่อนลาใช่
น้องคำก็งามงามเอาตั้งใจเรียนเด้อน้องคำเด้อ
โดย
เดี๋ยว โอ้เอาเปิดประตูให้มันนะโอ้ เก่งตัวนี้ เออ
เกือบค่ะ
เกือบขาดเลยใส่เกือบแตะบ่ไปโรงเรียน อืม
ไปเดียวเลย
โอ้น้องคำครับแป๊บนึง
ไปทำดีๆเด้อ
ไปแล้วครับ โอ้ มาอุดรอ่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ